สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถ 3 รุ่นนะครับ มี Toyota Hilux Revo มี Isuzu D-Max และก็มี Ford Ranger สำหรับวันนี้นะฮะจะพามาดูสเปคต่างๆ เปรียบเทียบกันนะครับ แต่ว่าทางด้านของ Revo เนี่ยทางกันณ์ เรสซิ่งจะเปรียบเทียบจากตัวที่เป็นภาพหลุดออกมานะครับ ก็คือเป็นภาพคาดการณ์เป็น CG ออกมาแล้วก็จะเห็นหลายๆส่วนแล้วนะครับว่าเจ้า Revo ตัวใหม่อาจจะเป็นประมาณนี้ ก็เลยว่าจะพามาเปรียบเทียบนะครับกับรุ่นต่างๆ ที่ต้องถือว่าเป็นคู่แข่งในตลาดนะครับทางด้านของ Revo เองนะครับเขาจะไปเจอกับ Ranger เนี่ยฮะ Ford Ranger เนี่ยในหลายๆภูมิภาคนะครับ แล้วก็มีบางประเทศที่ทาง Ranger เนี่ยถือว่าขายดีกว่า และก็เจ้า Isuzu D-Max แน่นอนนะครับว่าในประเทศไทยเรานี่คือคู่แข่งโดยตรงของ Revo เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มต้นจากการออกแบบจากที่เราเห็นภาพแรกนะครับ ทางด้านของเจ้า Hilux Revo ตัวใหม่สำหรับเป็นภาพ CG ออกมานะครับ ดูภาพรวมออกมา ต้องบอกว่าทางกันณ์ เรสซิ่งค่อนข้างจะประทับใจเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ปรับ Minor Change เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นตัว All New นั่นหมายความว่าทางด้านของ Revo ถ้าตอนนี้มีอะไร ต้องใส่ให้เต็มที่แล้วนะครับเพราะอยู่ในช่วงสุดท้ายของการที่จะใช้หน้าตาประมาณนี้นะฮะสำหรับสิ่งที่จะใส่มาได้หลายอย่างเดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งค่อยๆพามาดูเนาะเดี๋ยวพามาดูไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ดูเครื่องดูต่างๆ มาเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของ Isuzu D-Max เราเห็นกันแล้วนะครับ Isuzu D-Max เนี่ยด้านหน้าการออกแบบต้องถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ ทางกันณ์ เรสซิ่งโอเคกับ Isuzu D-Max ตัวนี้พอสมควรเลยนะครับแต่ก็จะมีจุดเล็กๆ น้อยๆที่อาจจะมีข้อติกันอยู่มั่งนะฮะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่อนข้างจะประทับใจนะครับสำหรับ D-Max เนี่ยถือว่าเป็นตัว All New เป็นตัวใหม่นะฮะออกตัวใหม่มา ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ Ford นะครับ ทางด้าน Ford Ranger เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าในระดับโลก รูปร่างหน้าตาของกระบะนะครับ ทางด้าน Ford เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นผู้นำทางด้านการออกแบบในหลายๆแบบนะครับ แต่ว่าทางกันณ์ เรสซิ่งก็ยังมองว่าทางด้านแบรนด์ Ford เนี่ยดูใหญ่นะครับ ดูใหญ่ดูบึกบึนดูแข็งแรงทนทานมากๆนะครับสำหรับทางด้าน Ford Ranger ทีนี้เรามาเจาะดูสเปคตัวที่เราคาดว่าน่าจะเห็นนะครับ เริ่มต้นจากไฟหน้าสำหรับไฟหน้าของทางเจ้า Hilux Revo ตัวที่เขาทำ CG ออกมานะครับ อันนี้คือไฟเป็นแบบ Full LED นะครับ ก็จะเป็น LED แบบเต็มรูปแบบเลย อันนี้คือแบบแรกที่เขาคิดว่ามันจะน่าจะเป็นนะครับ และส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นไฟแบบ Bi LED นะครับ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยเป็น LED Daytime อะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะออกมาประมาณนี้เขาทำมา 2 แบบแล้วส่วนมาดูของทางด้านของ Isuzu นะครับ Isuzu เป็น Isuzu Bi LED พร้อม Daytime นะครับ สำหรับของ Isuzu เนี่ยเขาจะย้ายไฟหรี่นะฮะไฟหรี่ไฟเลี้ยวเนี่ยออกมาจากเบ้าเดิม ซึ่งปกติไฟหน้ามันก็จะอยู่ในเบ้าเดียวกันนะฮะแต่อันนี้เขาย้ายลงมาไว้ข้างล่างทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นไฟที่ดูดุดันขึ้นนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีณปัจจุบันก็ถือว่าใช้ได้สำหรับด้านไฟหน้าของ DMAX ทีนี้มาดูทางด้านของ Ranger นะครับ ไฟหน้า LED Projector พร้อมไฟสว่างกลางวันนะฮะ อันนี้ก็เป็นตามที่โบชัวเขาเขียนนะฮะ แต่จริงๆก็เป็น ลักษณะของ ไฟอัตโนมัตินะฮะ ก็คือคล้ายๆกับเจ้า DMAX นี่แหละครับ แต่ว่าของ การออกแบบก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านหน้า ด้านหน้าหมายความว่าด้านหน้าโดยรวมเลย ทั้งไฟหน้าทั้งกระจังหน้านะฮะ ทางด้านของ Hilux Revo ตัวภาพ CG ออกมานะครับ กระจังหน้าจะคล้ายๆเดิม ทางกันณ์เรสซิ่งมองว่าคล้ายเดิม แต่มีการออกแบบไอ้วงกลมกระจังหน้าเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นมากนะครับ แล้วก็ดูค่อนข้างจะบึกบึนขึ้นแบบโอ้โหขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะ กันชนหน้าก็ถือว่าใหญ่น่าดูเลย ทีนี้มาดูของเจ้า DMAX เจ้า DMAX ก็ คล้ายๆกันนะ ผมว่าก็ยังมองว่าคล้ายๆกันกับ ที่หลายๆรุ่นนะฮะ แต่ว่าของ DMAX ก็จะเป็นคล้ายๆเขี้ยว 2 ชั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง DMAX โดยรวมหน้านะฮะ โดยรวมของหน้าเนี่ยผมก็ประทับใจอยู่ของด้าน DMAX นะครับ ก็ถือว่าโดนใจสำหรับแฟนๆ DMAX ทีนี้มาดูทางด้าน Ford นะฮะ ด้านหน้า Ford ทางกันณ์เรสซิ่งไม่ค่อยมีข้อติกับด้านหน้าของ Ford เลยนะครับ ดูดีดูดุดันนะครับ แล้วก็สมกับที่เป็นที่ยอมรับในหลายๆตลาดนะครับ เพราะหลายภูมิภาคเนี่ยต้องยอมรับว่า Ford ขายดีมากๆนะครับ ก็ถือว่าสวยลงตัวนะ ขนาดอันนี้เป็นตัวที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ ทีนี้มาดูทางด้านหลังนะฮะ ทางด้านหลังเนี่ยของทางด้านการออกแบบ ของภาพ CG ของ Revo ตัวใหม่นะครับ จะเป็นไฟ LED ล้อมรอบที่เขาทำมานะฮะ จะเป็นตัว LED ตรงกลางเป็นหลอดไส้นะฮะ อันนี้ถ้าเกิดดูแบบกระจุกกระจุก อันนี้เดาๆเอานะฮะ น่าจะเป็นไฟ LED ล้อมรอบแล้วก็เป็นหลอดไส้ ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันประมาณนี้ผมถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับ ทีนี้มาดูของทาง DMAX ไฟท้ายของ DMAX เป็น Dual Sonic LED นะครับ อันนี้คือตัวที่เขา แจ้งมาในใบโบชัวนะครับก็คืออธิบายง่ายๆ ก็เป็นคล้ายๆกับที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วครับเป็นไฟ LED ล้อมรอบ แล้วก็หลอดไส้เป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ อันนี้ซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับ แต่ทางด้านของ Ford Ranger ถ้าเป็นของประเทศไทยนะฮะยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่สำหรับทางด้านของไฟท้ายนะครับ ซึ่งยังเป็น แบบหลอดไส้อยู่ ก็ยังต้องรอนะฮะว่าในอนาคตเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันยอดเยี่ยมกว่านี้ไหมนะฮะแต่ว่ากระบะท้ายถือว่าโอเคเลยนะฮะมีตัวผ่อนแรงช่วยอย่างดี ทีนี้มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของ เจ้า Hilux Revo ขออนุญาตเอาเป็นตัวเครื่องปัจจุบันของเขามาให้ดูก่อน ปัจจุบันของ Hilux Revo เนี่ยเครื่องอยู่ที่ 2,400 ซีซีและ 2,800 ซีซีนะฮะ อันนี้เอาเครื่องหลักๆไว้ ซึ่งถือว่าขนาดเครื่องนี้ ก็โอเคที่สุดแล้วนะครับไม่มีข้อติกับเครื่องขนาดนี้แรงม้าที่ใส่มาให้ขนาดเป็นเครื่องแบบธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้มี bi-turbo ไม่ได้อะไรนะแรงม้าก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ ซึ่งตัวสุดท้ายที่เขาเพิ่งเปิดมาเมื่อปีที่แล้วนะครับใส่กล่อง ECU มาสามารถจะ ทำแรงม้าได้ทะลุ200เลยนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับเครื่อง ไม่มีจุดตินะครับ ทีนี้เรามาดูของเครื่อง DMAX เครื่อง DMAX ปัจจุบันมี 2 เครื่องเหมือนกันคือเครื่อง 1,900 cc และเครื่อง 3,000 cc ซึ่งปัจจุบันไอ้น้ำมันมันถูกนะครับไอ้เครื่อง 1,900 1,900 เนี่ยก็ เท่ากับตัวที่เขาทำได้แหละครับแต่ว่าอาจจะต้องไประเบิดแรงคอกม้าสักหน่อยนึงถ้าใครอยากแรงนะฮะแต่ถ้านับเรื่องความแผ่วความอะไรก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะฮะค่อนข้างจะโอเคอยู่ ทีนี้สำหรับเครื่อง Ford นะฮะ Ford มี 2 เครื่องใหญ่ๆนะครับก็คือเครื่อง 2,200 cc และเครื่อง 2,000 cc ที่เป็น bi-turbo นะฮะ สำหรับตัว 2,200 cc ก็ธรรมดานะครับแรงม้าก็กลางๆ100กว่าแรงม้า150นะฮะแต่ถ้าเป็นเครื่อง bi-turbo ก็นู่นเลยฮะทะลุ200กว่าแรงม้าขึ้นไปเลยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงแบบ แรงมากนะฮะแรงมากสำหรับตัว bi-turbo เทคโนโลยีสูงนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูทางด้านมุมมองของล้อแม็กความสวยงามนะฮะล้อแม็กของทางด้านของ REVO ตัวใหม่นะครับล้อแม็กผมค่อนข้างจะชอบเลยนะลายประมาณอย่างเงี้ยมันดูออฟโรดหน่อยนะครับแล้วเขาก็ใส่เป็นแบบสีดำๆเงาๆมาให้อย่างเงี้ยอันนี้ผมถ้าออกมาอย่างเงี้ยผมถือว่าผมชอบเลยนะเพราะว่าลายแต่งล้อแม็กปัจจุบันเนี้ยลายประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นลายยอดนิยมนะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นทางด้านของ DMAX DMAX ล้อแม็ก ก็ยังผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆสมาชิกมองแล้วมันติดตาหรือยังแต่ผมก็ยัง มองว่าถ้าคะแนนสัก10คะแนนอ่ะล้อ DMAX เนี่ยเอาไปสัก7คะแนนแล้วกันนะฮะอาจจะ ไม่ค่อยโดนตาผมเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยโดนตาโดนใจผมสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างว่านะครับเป็นตัวแรกก็ต้องมีจุดติหน่อยนะตัวต่อไปจะได้ทำให้มันสวยขึ้นสวยขึ้นง่ายนะครับ สำหรับทางด้านของล้อแม็กของ Ford นะฮะล้อแม็ก Ford ผมชอบนะฮะชอบลายประมาณอย่างเงี้ยผมว่า มันดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูทันสมัยกว่ามีมิติมีมุมมองสีสันที่เขาเล่นหลายๆสีนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในหลายๆมิตินะของด้าน Ford ก็มีทั้งเหลืองทั้งดำทั้งขาวทั้งโครเมียมมันจะดูแบบโอ้โหดูสีสันแบบแจ่มมากนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นการมาพูดคุยนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลบ้างบางส่วนแล้วกันนะครับแต่ว่าข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเอามาเปรียบเทียบจากภาพ CG เท่านั้นนะครับไม่ได้มีข้อมูลออกมาจากรถจริงๆของ REVO นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอสักระยะเพื่อนๆสมาชิกน่าจะได้เห็นกันในอนาคตนี้นะครับถ้า REVO ตัวใหม่เปิดตัวนะแต่ปัจจุบันนี้ทางกันณ์ เรสซิ่งยังไม่มีแหล่งข่าวยืนยันได้ว่าจะเปิดตัววันไหนนะครับแล้วก็ชัวร์วันไหนแต่ก็ มีบ้างนะฮะบางท่านบอกว่าอาจจะเปิดสักเร็วๆนี้เดือน6เดือน7นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าทางด้านของ Hilux Revo จะ มีอะไรพิเศษออกมาให้เราได้ว้าวกันมั่งว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแย่งชิงตลาดกันนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้ถือว่าเด็ดทุกรุ่นเลย แต่ก็มีอีกรุ่นหนึ่งเนาะอย่างไททันอย่างเงี้ยไททันคือผมมองว่าเขาอาจจะแตกต่างออกไปจากกลุ่มนี้มากนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบด้วย ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ